สนับสนุนโดยแชมพูเรมิ สั่งซื้อได้ที่ช้างไทยช้อปปิ้งโทร 092-352-4448
ถึงแม้จะเป็นสาวเสียงหวานแต่ปล่อยออกมาแต่ละเพลงค่อนข้างจะไปทางดุดันไม่เกรงใจใครสำหรับอินดี้สาวเสียงดีออยเลอร์ไทดอลมิวสิกจนถือว่าเป็นภาพจำไปซะแล้วค่ะที่มาที่ไปของความดุดันนี้มาจากอะไรไปฟังกันเลยค่ะ
ภาพจำของออยคนจะจำในเรื่องแบบว่า ดุดันไม่เกรงใจใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ <chuckles>
อะฮะ อะฮะ
ซึ่งแบบมันก็มีเพลงน่ารักๆมาให้ออยแบบฟังหลายเพลงแต่ออยก็เลยคิดว่าโอเคอาจจะเป็นเหมือนภาพจำที่คนจำเราด้วยแล้วตัวเราเองก็รู้สึกชอบความแบบ ดุดันอะไรอย่างงี้ด้วยค่ะจริงๆออยก็งงเหมือนกัน <chuckles> อาจจะเป็นเพราะว่า หนูอะปล่อยเพลงที่แบบว่าหวานๆตามโทนเสียงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้ว
อือฮึ
ถ้าพูดตรงๆก็คือมันอาจจะไม่ได้ดังเท่าเพลงที่มันแบบว่าดุดันรุนแรงอะไรเงี้ยค่ะก็เลยกลายเป็นเพลงที่มันดังก็มีเพลงที่แบบอารมณ์หนักๆในเรื่องของเนื้อเพลงก็เลยกลายเป็นคนน่ะก็เลยจะจำว่าแบบเออออยเลอร์ต้องแบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนเพลงเนี้ย
อือฮึ
ผีเน่าโลงผุเนี่ยค่ะหนูได้ปล่อยไปมีหลายคอมเมนต์เหมือนกันที่คอมเมนต์มาว่า นี่แหละแบบนี้สิถึงจะเป็นออยเลอร์อะไรประมาณนี้
แล้วจริงๆเราเป็นคนแบบนั้นไหมแบบดุดันแรงๆเหมือนในเพลงไหม
เป็นคนม่วนค่ะ <chuckles> เป็นคน
<chuckles>
สนุกสนานมากจริงๆก็ไม่ได้แบบว่าแบ๊วใสเลยหรือแบบไปดุดันเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะออกแนวแบบตลกมากกว่า <chuckles> แนวเพลงที่ถนัดจริงๆอะถ้าถนัดหนูก็จะชอบเพลงแบบ หวานๆร้องง่ายๆไม่ต้องแบบดุดันมากอันนี้คือแบบที่เราถนัดแต่ด้วยความที่ แฟนๆหรือว่าหลายๆคนเรียกร้องเข้ามาคือแบบออยเลอร์ต้องแบบนี้ออยเลอร์ต้องแบบนี้อาจจะเป็นภาพจำอย่างที่บอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะปีนี้ไม่แน่ใจว่าจะมีอัลบัมไหมแต่ว่าที่เป็นซิงเกิลคือเยอะมาก
อืม
<chuckles> ที่เป็นซิงเกิลคือแทบจะปล่อยแบบ
<chuckles>
ปล่อยทุกเดือนเลยเท่าที่ทำกันอยู่ตอนนี้ค่ะแต่ว่า
อืม
ถ้าอัลบัมอาจจะเป็นปีถัดไปเพราะว่าปีนี้เราเพลงเยอะมากเพราะด้วยความที่มันหลายเพลงมันจะมีทั้งดุดันแล้วก็มีทั้งแบบ soft แล้วก็จะมีทั้งอีกแบบหนึ่งก็คือเหมือนกึ่งๆสตริงเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะโอ้โฮหนูไปได้หลากหลายมากแล้วเหมือนด้วยความที่เป็น ไทดอลมิวสิค อะไรเงี้ยค่ะเขาค่อนข้างเปิดกว้างมากแล้วมันก็หลากหลายสามารถทำแนวเพลงได้หลากหลายมาก
จะมีอัลบั้มออกมาหรือเปล่าไม่รู้ รู้แต่ว่าเตรียมปล่อยซิงเกิลออกมาให้แฟนๆได้ฟังแบบรัวๆ รอติดตามกันได้เลยนะคะ
ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่งและ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย